ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ส่งท้ายปีอยู่กับผมครับนายซ้ายวันเวประจำวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นะมีชกด้วยกันทั้งหมดเดียว 5 คู่หยิบยกมาพูดคุยหน้าช่อง 4 คู่สั้นๆง่ายๆไม่ต้องสูกันเยอะก่อนจะลุยกันก็ขอฝากไว้กิ๊กเดียวเส้นทางการลงทุนเกี่ยวกับหมัดมวยเนี่ยรวดเร็วมั่นคงปลอดภัยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่กินแบ่งกินได้ครบทุกยกทุกรายการทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้วมีมวยหูให้ฟังฟรีด้วยนะเซียนในเวทีเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันแตกต่างกันที่ชุดความคิดส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปตึกแปรอย่างผมเนี่ยก็ฝากกดหัวใจบันทึกคลิป repost กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดกันได้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้กันด้วยมาไปลุยกันดีกว่ามากันที่คู่แรกของรายการเดี๋ยวเล่นมวยก็อย่าลืมออกตัวกันด้วยนะมากันที่คู่แรกอย่างฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวจะพบกับยอดบุญนำช5พยัคฆ์งานแก้จากราชดำเนินนะเป็นฉลามเงินเอาชนะคะแนนมาได้และมันต่อที่อ้อมน้อยฉลามเงินมุมแดงเนี่ยเป็นแฝดฉลามทองอายุ19ปีสูง175ชกมา50กว่าไฟต์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาต่อยแรงวงในคว้าคอจ้ำปรับตีปลายแข็งแกร่งส่วนมุมเงินอย่างยอดบุญนำอายุ16ปีสูง172ชกมา50กว่าไฟต์เป็นมวยเข่าบูดุดันปลายแข็งแกร่งคู่แรกนี้ซ้ายเวนขอชอบไปที่ฉลามเงินแก่เก๋ากว่ากิ๊กหนึ่งหลักเหลี่ยมดีกว่าแข้งซ้ายเนี่ยคุมได้เอาอยู่แน่นะเป็นรุ่นพี่ได้ช่วงอีกนิดหน่อยคิดว่าจะย้ำชัยได้แน่นอนในไฟนี้ชอบไปที่ฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวย้ำไปที่มุมแดงอย่างฉลามเงินได้เลยมาต่อที่คู่ที่2ของรายการน้องคู่เอกของรายการศึกจ้าวมวยไทยอย่างเบอร์1สอสละชีพจะพบกับฉลามทองศิษย์ฉลามขาวเบอร์1เนี่ยอายุ17ปีสูง115ชกมา60ไฟต์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเข่าขวางหน้ามีหมัดศอกแจมตลอดหนักแรงทุกลูกรวดเร็วจัดนะล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเทพคามินธนพลรีสอร์ทมาส่วนด้านฉลามทองหมุนเงินเนี่ยเป็นคนพี่อายุ19ปีสูง170ชกมา50ไฟต์เคยเป็นแชมป์รุ่นไฟเวทที่อ้อมน้อยนี่แหละเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือเตะตั้งขวางคาอาวุธหลากหลายเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแทงแรงปลายมีฮึดล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนต่อทันเทพสอนรุมนในไฟป้องกันแชมป์มานะพ่ายต่อทันเทพสอนรุมนมา2ไฟติดแล้วคู่รองคู่เอกนี้ซ้ายไปในขอเชียร์เข้าไปที่ฉลามทองได้สูงยาวใหญ่กว่าเป็นรุ่นพี่ไฟนี้ต้องกู้ความมั่นใจตัวเองกลับมาหน่อยด้วยดีกรีแชมป์เก่าแต่ต้องระวังหมัดศอกของวริเดชหน้าพระรานหวานเจี๊ยบของเบอร์หนึ่งไว้ดีแต่เชื่อเถอะฉลามทองหนักเหลี่ยมดีกว่าแน่นอนชอบไปที่ฉลามทองศิษย์ฉลามขาวมาตอนนี้คู่เอกคู่นำรายการของศิษย์จ้าวมวยไทยวันนี้จะเป็นบุญโชติสบุญนิมิตจะพบกับทิวทองทีเคดีมวยไทยมุมแดงอย่างบุญโชติอายุ20ปีสูง170ชกมา80กว่าไฟเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายฉลาดเหลี่ยมเชิงดีส่วนน้ำเงินล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนต่อตวงทรัพย์ต่ออิทธิพรมานะส่วนนั้นมุมน้ำเงินอย่างคิวทองอายุ19ปีสูง170ชกมา100กว่าไฟเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักทีบขวางหน้าฟันศอกสวนฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วจัดล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนต่อชลวันหยกขาวมวยไทยคู่นี้สารเวย์ขอเชียร์ครับที่ มุมแดงอย่างบุญโชติต้นๆลุ้นเอานะปลายๆเนี่ยได้เฮแน่นอนอาวุธเยอะกว่าไอคิวมวยดีหลักเหลี่ยมเอาเรื่องทางด้านคิวทองเนี่ยต้นจัดปลายเนี่ยมียั่วไปเห็นนะวัดใจเอาครับส่วนตัวเนี่ยชอบไปที่บุญโชติสอบุญมนิตเกมยืดเนี่ยเอาอยู่แน่นอนมาต่อที่คู่ที่4ของรายการคู่สุดท้ายของผมอย่างยอดบัวงามมธันวาสินจะพบกับเขาร้านเล็กสิทธิ์ขุนทัพมุมแดงอย่างยอดบัวงามเนี่ยเป็นมวยแทนเชอรี่ต่อยำสวนนะอายุ18 ปีสูง110ชกมา40กว่าไฟเป็นมวยฝีมือครบเครื่องศอกสวนแรงส่วนด้านมุมเงินอย่างเขาร้านเล็กเนี่ยชกมา10กว่าไฟเกิน20ไฟแล้วเป็นมวยบู๊ดุดันแข็งแกร่งคู่ที่4นี้ซ้ายไม่เนี่ยขอเชียร์เข้าไปที่มุมเงินอย่างเขาร้านเล็กกำลังมั่นใจฟอร์มสดมั่นคงกว่าพร้อมกว่าร่างกายแข็งแกร่งสบายมากชอบที่เขาร้านเล็กสิทธิ์ขุนทัพวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้อยากรวยสวนเอาอยากรวยด้วยกันก็เข้ามาที่บ้านนายซ้ายเวทางเข้าในใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้วสำหรับวันนี้นายซ้ายเวขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ